ครับแล้วเราก็มาถึงหน้างานครับนิคมพัฒนาครับมาติดฟิล์มนาวาร่า หนึ่งคันนะครับ คันนี้ติด VOX ceramic ครับใช้บานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ บรรยากาศการทำงานครับ ตากแดดนิดๆครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็ติดฟิล์มให้กับนาวาร่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่งงานกันครับ หน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูภายนอกมืดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับ ด้านในสว่างชัดใส นะครับสไตล์ฟิล์มเซรามิก นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ